แล้วก็ถือเอา
ครับผมครับ
ถ่ายอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวหลวงพ่อลง
นี่คือถ่ายแล้วเนี่ย
อันนี้ถวายหลวงพ่ออันนี้ของหลวงพ่อ
เดือนนั่นแหละมันไกลไปหมด
เราครับ
ไม่ ไกลอ่ะ
เสียงมันเข้าเสียงมันเข้า
โอ้ นี่ ที่พึ่งไม่มีเนาะที่พึ่ง
มีไหม
ไกลเจ็บ
ไม่สงสัยหมดนะเดี๋ยว
ได้ได้ก้นขันก็เอา
ไม่ไม่มีเลยเนี่ย ไม่รู้ก็ทำเสร็จหรือยังที่พึ่งที่พึ่ง
ที่พึ่งนี้
ไปดูหลานโมง
ที่พึ่งมันยังไม่ทำ มันเยอะครับ
สวัสดีครับ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนปีใหม่
ไม่ได้ไปแล้วนะครับ
<laughs>
เพิ่งยังต้มไม่นั่นเลยครับยังไม่ได้ครบเป็นไงครับสบายดีนะครับ
ครับผมครับ วันนี้มาเที่ยวบ้านเลยแวะมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อเป่าหัวเลย
เย็นไหมเดี๋ยว ตะวันออก
ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่อารมณ์แรงเลยแต่นั่น
แป๊บนึง อยู่ตอนนี้อยู่นี่
ที่เพิ่งหมดเนาะ
ครับหมดครับ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเดี๋ยวผมมา
ครับเที่ยวหน้า
เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมมาเอา
ครับครับ ไม่ได้ทำอะไร
นี่
ได้ดิขอ
ทำไม่ได้มันไม่พอต้องไปหามาเพิ่ม
คอยดูทำกันยังไงชุ้งเคยทำ
ทำบุญก็อันนี้ผมทำบุญหลวงพ่อแล้วให้พี่
สาร ซุ้มซุ้ม
ถ่ายได้เลย
มองกล้องอย่างนี้
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจริงอ่ะ
ยันโตโพธิยาโมเลสักยัง อืม
ซูมไหมซูมได้ปะ
ตะไคร้
มันได้ครับ
ข้างตัวใกล้
กับวันที่สองครับผม
อ๋อสองเดือนนี่
ครับ โอ้มีขวดเป็นขวดหลวงพ่อด้วย
มีกับเยอะแยะเลย
ไม่ได้ที่พึ่งเอานิมนต์ก่อนเอาน้ำมนต์
<laughs>
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวผมจะไปมาเอา
ครับครับ
ครับ
ยัน
เอาพอ
ผมนายกด้วย
นายกผมนายก ใส่สร้อยเส้นใหญ่ให้ครับ สร้อยเส้นใหญ่ได้สร้อยเส้นใหญ่ อืม เออ อ้าวสิบบาทเลยสิบบาทเลย
ต้องปีใหม่
ยิ้ม
นี่
ชอบใจจริง
คนเลย
ชอบใจชอบใจ
อะไรที่ ไปกวนเด้อ
ค่ะ
ลอยน้ำเด้อ
เนี่ย
ลอยน้ำบนน้ำไม่ไหลขายเลยทุกโศกลูกของเด็กเอาน้ำน้ำเด็ก ยินสุขน้ำโยนนี่ไปเด้อ
หลวงพ่อให้ อธิษฐานเอา
อธิษฐาน
โศกโรคภัยร้อยไปตามน้ำ
ค่ะ
ให้เด็กใจเย็นเหมือนน้ำแต่เด็กไม่ต้องโยน
ค่ะ
โยน
คนไม่ต้องโยน
โยนแต่
ค่ะ
เด็ก
โยนผม
โยนไปแต่พ่อแม่ก็โดนตามเนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อขายมาก่อนฉันยา
ค่ะ หลวงพ่อถวาย
จะเดี๋ยวพ่อฉันยาก่อน
เดี๋ยวให้พ่อสัญญาแป๊บหนึงอาทิตย์ไอ้นั่นเป่าไอ้นั่นเรื่อง
ค่ะ
แล้วทุกคนไปบ้านไหนอ่ะ
ถ่ายยายถ่ายอะไร
ไปบ้าน
เวลาเลิกเวลาเสร็จปุ๊บกดตรงนี้เด้อถ้าจะเลิกถ่ายกดแชร์เลย
โอ้บุญเลย
น้องกล้องหน่อยปื้มครับ
บุญหนึ่งบุญหนึ่งไม่ใช่บุญสองบุญหนึ่งอยู่นู้น
โอ้ ไอ้หลวงพ่อเป่าพยัญชนะ
หลวงพ่อเป่าพยัญให้สักหน่อยนะครับ
ลูกหลานจะกลับละ
สิครับวันนี้เนี่ย
ผมกลับวันที่สองแต่ว่าจะไปหาญาติก่อน
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะ
เงียว
ไปเก็บครับ
ครับผมครับครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าเก็บที่พึ่งให้ผมด้วยนะ
เดี๋ยวช้ำไม่ให้นะครับ
ครับ
อืม
พายาทางนี้ เดี๋ยวไม่ได้ที่พึ่ง
เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมมาเอา
เขากำลังเตรียม
เดินเดิน
ครับ
จับคอตั้งๆหน่อย
อ่ะคุณเศรษฐี
ครับผมสมบูรณ์ป่าหลวงพ่อ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราติดมาหาใหม่
เอาจารย์ครับทุกคนมาบ้านเด้อ
ถวายถวาย
อาจารย์
มานะ
ถวายสังฆทาน
จงมาถวาย
ตั้งนะโมสามจบ
ว่าตาม
จับจับแล้วก็ว่าตามโอ้โอ้
นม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 ใส่ปาก
ว่ายัง
มา ค่ะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
ญาตินัง
ญาตินัง
เปตานัง
เปตานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยวหัง
ขยวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
โหตุ
โหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารา
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสัง
โอโนชยามะ
โอโนช
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวา
ปริการหาตุ อัมหากัง
อัมหากัง
เอกรตังหิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์
ข้าแต่พระสงฆ์
ผู้เจริญข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ทั้งหลายได้น้อมนำมาแล้วเรื่องภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายเป็นสังฆทานแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
ประเคนได้
โอเคเลยเนี่ยยกยก เนี่ยเอาดอกไม้ไป
เอาเนี่ยออกมาที่เราไม่ได้ถวายท่าน
เอาดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย
ค่ะ
รับน้ำ กดน้ำหน่อยกดน้ำ
กดน้ำ
ไปว่าตามเรื่อง อิมินา ปุญญะกาเมนะ ด้วยเดชะกุศล ผลบุญที่ข้าพเจ้า
ไปนั่นแล้วไง งานนั้นนี่ งานมีค่าว่า แต่ไอ้โดนลงหานี่เป็น ช่วงโดนลงนะ เฮ้ยอย่าหน้าบานเนี่ย น้องปลื้มที่ซื้ออะไรมาฝากช่วยโอ้โห ไปน้ำตุ๊กแก เล่นกล้องไหนด้วยสองคนเนี่ย เอาไว้ในรถนะนี่ เจอซื้อให้น้องปลื้ม โอ้ยจะทำไมทำไม ที่เราเป็นอย่างที่เราไม่โดน เออ